แน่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 คืออยู่ ปึ๊บปึ๊บโอ้ท่านครับท่าน น้ำแรงครับข้างนอกกำลังออกมาว่านนี่ ไม่ครับ เอาออกมาหมู่บ้านออกตอนแรก น้ำไม่แห้งเลยพี่น้องเลยพี่น้องเลย กำลังเอาออกมาได้ลังหนึ่งครับ ลังที่มันเสียเนี่ยจักจะใช้ยัง น้ำบกหมดเลยครับทั้งสีเห็น บ่มีปลาเข้าครับ อยู่นอกบ่มีครับ เอาออกไปล้างหนึ่ง น้ำยังลงมาแห้งพี่น้อง บกบาบแล้ว มันมีปลาเขาว้าเฮ้ย เข้า นั่น ปลาอีกกล่ำครับ เข้าแล้ว หลบไม่เขาแล้วตัวหนึ่ง โอ้โห โอ้โหโดดยังดีเลย ฟิต ฟิตกำ นี่มันขาดแต่ว่า มาแล้วหนึ่งแต้มพี่น้องเลย นักนะหมอเนี่ย เรื่องนักก็ต้องห่วงครับรอบตัวนี้ ตึงนักตึงไง เห็ดแล้วใหม่ โอ้ย โอ้ย อ๋อ ออกมาจากไหน มีข่าวร้ายไอ้นั่งวงกลางวงเล่า ว่าลมหนาวพานางไปจางหาย ไปได้งานเป็นสาวห้างอยู่เมืองไกล ไอ้กังวลยันคนเป็นเที่ยวทาง ได้เยอะมาก ปลาเบ็ดบ่ได้บ่ ปลาเบ็ดบ่ได้บ่
หนึ่งเหรอ
ได้อยู่โอ้ยเขาจำหน่อยไปเดียว
ลงมาวงรอบ
ฮะ
ลงมาวงรอบเพื่อมันขาด
โอ้ ตัวนี้จะข้างโคกเขาเลย เออหมกหมาบาทเดียวเฮ้ยแบบหมกเลยดิ
ว่าเห็น
ฮะ
เห็นที่สอง
เห็น10หลังแล้ว
สอง
เออใครอยู่เหรอ
ไปแล้ว
แล้วนะ
ไปเคยดู
แล้วก็เครื่องหรอก มันอยู่ในนี่อีกได้สองหลังของเจ้าสองสามหลังนี่เนี่ยอยู่หมองอัน ข้างรอบบักกันนั่นนะ ฮึ โอ้ มันเขาได้มาเขาได้ฟังนี่บ่ซะ <laughs> โอ้เขาได้นี่บ่เฮ้ยป้าไว้ฟังแล้วซะ โอ้ ปลาป่า
ตู้ต้องมาจมทำของเรา
ปากน้อย
โอ้กำใหญ่
<laughs> น้ำบกวาบเราขึ้น
อืม
เดี๋ยวป้าแพ้ใส่บ่
ว้า
ปลาคือกันบ่ โอ้ตัวใหญ่อยู่ตัวปลาเลย มันกำลังเริ่มถือกันหน่อย จะนอนหัวลุ่มออก จักไปถ่ายยังหัวลุ่มเนาะ แต่มันจะถือก็ถือกันแล้วมันสิ
หาหัวปลามันก็ว่าเกลือนี่
อะไรวะ โอ้ ตะแปรคือว่ามาไล่เต้าเลย
เนี่ยบัวขาวอะไรลงรองนึงแล้วก็เห็นเงียบ
บ่ บัวขาวได้อยู่บ่ไอ้หน่อย
ต้องตัวนึงเนี่ยเป็นดื้อ
ง่ายบ่
มันลงปลาบ่
โอ้หมานแต่เหยบัวขาว มันอาจิกบ่ซื้อคืนบ่เหือ นี
ที่เขาเส้นหน่อยไปที่เขาบัก
่ <laughs> ไปเฮ็ดอยู่พุ่นบ่เดี๋ยวนี้
เออ
หัวหน้าเพิ่นน่ะ โอ้ปลาเหือหน่อยขี่เหือบัก โอ้ยใหญ่ลงก่อน ค้างโคกเกดีได้มือแรง ว่าลมหนาวพานางจะจางหาย ไปได้งานเป็นสาวห้างอยู่เมืองไกล ทิ้งนาไปอยู่ในเขตเทศบาล นั่งสุกมุกหาเราให้หาใจมน อายกังวลย่านคนเป็นคือเราคาน ว่าคนเมืองเขามีเรื่องลอยแฟนกัน เละ มองทำงานเป็นใจให้ลืมลา ย่านเดลา เดลา เบาเงินหมื่นเข้าไกล ฟ้ามืดครึมอยากเมารถน้ำหา คนเคยเคี่ยวกันแท้นะ ใช่ได้ คือจอกเราคิดน้ำเจ้าหอม หน่อย ถือหมวย เอาไม่แง่ข้าง บัวขาว บัวขาวไหลเต้า เอาเตะ หลังโอเคของมันเลย แบบ ที่เหลือยังมัวนั่งข้างบ่แย่ แง่หมู่ดูสิ่งกระป๋องให้ เราสู้จากให้ยอดหัวใจยามอ่อนแอ ปานนั้น เมียของกู สูงขาวยาวตรึง สูงที่พูดถึง หมายถึงสูงอายุ ยาวแม่นเส้นผม จึงหมายถึงหู อยากบอกให้รู้ ว่าเงานั้นคือสายตา บอกว่าที่จากยานมาพระเจ้า ให้เว้าให้ง่าย แค่ง่าย แต่ว่าตายช้า มันเป็นความฝันในใจเท่านั้น ด้วย โอ้ เขามาทาง มีแต่น้ำ ก็ใดเท่านั้นอยู่ยักษ์ โอ้ย ได้แล้วสื่อได้นะ นี่ว่า อืม อ๋อ แรก
ผมขึ้นมายาม
ไป
จะผม
บ่เห็นลงมาสองมื้อแล้วลงซ้ายบ่จัก
ถ้าเบิ่งแข่งเสื้อบ่ยักหรอก
เออ เพราะว่าบ่เห็นแล้วเราอาจจะลงซ้ายมั้งบ่วะ โอ้ยซักเขาซักออกอยู่เพื่อน เฮ้ย แน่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 คืออยู่นี่หน่อยหน่อยเนาะ หลอดตัวนี้ก็สำคัญเลยหลอดตัวนี้
นี่มันเก็บได้
บ่ตัวใหญ่ว่าหั่น ตัวนี้เขาเฮ็ดเอง ตัว กับอีกตัวมันถือว่าเครื่องมันเสียน่ะหาบ่เห็นเลย ตัวเขาเฮ็ดแต่สองตัววิตัวนี้กับตัวมันเสียน่ะจะสำคัญเสียก็เสียได้หนีแล้วมือน้ำขึ้นนะ
อยู่นี่แล้วเก็บได้
ข้อยก็เลยเอาตัวนั้นลงแทน
เต้าเก็บของผมดี
เออ
น้องยังได้3 4 ปีดีเลย
อันนี้มันเป็นเหล็ก
เดี๋ยวเขาว่ามันเป็นหยัง
อืม โอ้ โหเลยเนาะโอ้โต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  ยอมบ่ได้ด้วยตัวนี้ โย่เฮ้ย
ปีนาว่าเฮ็ดใหม่ปีนี้พ่อแล้วน้ำลงแห้งว่า
บ่มีขึ้นอีกแล้วเนาะ ปลา คืออยู่เหรอเขาได้เลย
เนี่ยมันถือมันคือเบิดแล้ว เอาวะ
หลังวะ โอ้ยมันคือเอาวะมัน
โอ้ยไปงาน
ไปก็ไปจังแม่ง คอยก็คือสิบ่ได้ไปหรอกมันพอดีกระเทิดเว้ย
มันเพื่อผู้ใด
มีการผูกแบบเจ้าอยู่ด้วย เห็นหัวหน้าหน่อยแล้วผูกก็อยู่วะ
ผมก็ตอนยังเรียนอยู่เลยว่า
คันใส่มันก็สิงานหน่อยหน่อยเนาะ
โอ้ก็ได้
มันก็สิปรุงเรียงปรุงเรียงอยู่แหละ เขาอยู่ทางเรือเจ้าของหนีสันเนาะ ก็คอยกัน หาลัง ซึ่งตัวมันเสียน่ะลังหนึ่ง ว่าเสียสองแล้วอยู่นอก กูว่าท่านลังหนึ่ง
เฮ็ดปากใหญ่บ่บาด
ฮะ
น้อย มันค่อยสอบของกันเนาะ
ฮะ
เฮ็ดปากใหญ่กว่าเก่าบ่
โอ้ โอ้ยังไหลมาอยู่เนาะ รอบตัวขอเฮ็ดไม้ไต่สุดแต่ไม้มันยังเปียกอยู่โอ้ยยกได้ก็เจ็บบัดแอว
อ้อมแล้วเฮามันนักๆเนาะ บ่เอาอันนี้ก็จะเอาที่วิธีก็เฮ็ดให้
เสร็จสิ้นภารกิจครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็เห็น ปลาปากครับ เขาอยู่ครับมื้อนี้ก็ดี น้ำบกก็เริ่ม โอเคครับโอเคครับ บรรยากาศหัวลมครับหัวลมเริ่มออกแล้วครับทางมุกดาหาร ทางมุกดาหารก็เอิ้นหัวลมนะครับ ช่วงพรรษาหัวลมออกก่อนนะ แต่ว่าปีนี้น้ำยังอยู่สูงครับมันลงอยู่ครับแต่ว่าก็ยังอยู่สูงคุปีนั้นหินโผล่หมดแหละครับงานออกพรรษา ปีนี้ ฝนมาดีช่วงท้ายเนาะพี่น้อง วันนี้ก็ฝากตอนครับปลาปากครับ หางการแดงนี่ก็ พวกปลาปากมันจะหางการแดงนะครับ คนละอย่างกับปลาตะเพียนครับคล้ายๆกันพี่น้องเลยอาจจะเป็นตระกูลเดียวกันแต่ว่าปลาปากเนี่ย มันจะเป็นปลา ซึ่งอันนั้นครับในแม่น้ำโขงครับมันสิขึ้นมามันสิเป็นหมู่ใหญ่ๆครับ ทางบาทผมเขาเอิ่นปลาปากเนาะเกิดขึ้นมา ใหญ่ขึ้นมากก็เห็นเลยครับพ่อแม่พี่น้องอ่ะอันนั้นก็ฝากตอนครับมื้อนี้รอบบ่อต่ำยังมันอยู่ครับ รอหลุดน้องกันไปเรื่อยครับพ่อแม่พี่น้องแต่ละมือแต่ละเว้นว่าสิมีปลายังเขารอบเนี่ยมื้อนี้วิถีชีวิต หากินตามลำแม่น้ำโขงทางจังหวัดมุกดาหารกับฝากตอนกันแล้วกันครับ มื้อนี้ก็เป็นมื้อแข่งเรือมื้อสุดท้ายครับอยู่ทางมุกดาหารเนาะ มื้อนี้สิเป็นมื้อชิงเรือใหญ่ครับ ผมก็คือสิบ่ได้ไปเบิ่งดอกพี่น้องในงานเนาะพุ่นแล้วครับตั้งทา มุกพุ่นละหม่องขาวๆหม่อง ทาอินโดจีนหมดแล้วครับเอาคลิปนี้บ่ตามล่าไปก่อนครับอยู่ดีไม่แห้งสุขุทุกคนครับล่ำล่ำรวยรวยครับ จากใจทีมงานนาเวียงแกอินดี้จังหวัดมุกดาหารครับลาไปก่อนครับขอบคุณครับสำบายดี